สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Mister Riddell วันนี้ผมไม่ได้มาทำคลิปลงดัน ไม่ได้มาทำคลิปลงเต็ม ไม่ได้ทำคลิปในเกม <laughs> ตอนนี้มาเจอกันหน้าเว็บตรงนี้ก่อน คือทุกคนก็รู้ใช่ไหมไอ้กิจกรรมไอ้ใช้เพชรสอยแรมันก็จะได้อะไรพวกนี้ใช่ไหม แล้วก็อะไรใช้อีกประมาณ สองร้อย บาทเติมเข้าไป กดซื้อพันเพชรมันก็จะได้ของแรมากขึ้น ผมก็อ่ะทำงั้นไปปุ๊บ เราก็อยากอยากได้ของดีเนาะ ทีนี้เราก็กดมาเราได้บวกสิบหกมาทีนี้ผมอ่ะอยากจะเอาบวกสิบหก ซึ่งตัวละครผมก็เยอะมากอ่ะแล้วอ่ะตัวนี้นะเอาผมจะบวกสิบหกไปไว้ที่ตัวปืนใหญ่อยู่ไหนเนาะ นี่ตัวนี้ ผมกดเข้ามาที่นี่ แต่พอยังไงอ่ะพอกดรับไอเทมอ่ะกดโอเคปุ๊บมันเขียนว่ากรุณาเลือกตัวละครค่ะ พอมันเป็นอย่างนั้นใช่ไหม ผมก็เลยเอาใหม่ งั้นเดี๋ยวกดรับไอเทม กดรับสาม step โดยการเอาตัวเบสมาร์ทมารับ เบสมาร์ทชื่อ last little อ่ะ กดไปปุ๊บ มันขึ้น internal server error คือมันจะแก้ยังไง คือผมลองหมดแล้วนะ ลองใช้ Google Chrome Microsoft Edge Firefox ใช้โทรศัพท์เข้า ใช้โน้ตบุ๊กเข้า เปลี่ยนเน็ตเป็นเน็ตโทรศัพท์ ก็ยังเป็นเหมือนเดิม ก็คือมันแก้ยังไงอะ แก้ไม่ได้อะ ก็ฝากไว้เกิดใครรู้วิธีแก้ก็บอกกันด้วยนะ บ๊ายบาย